ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับประกอบด้วยสามสูตรนะครับรูดสามตัวล่างเจ็ด แปด เก้า สิบล่างเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งหน่วยล่างเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับโอ้โหสูตรชนกันนะครับนำสิบล่างนะครับตัวแรกคือเจ็ดมาประกบกับหน่วยล่างทั้งหมดเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเห็นไหมครับ เจ็ด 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 แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งตัวที่สองคือแปดของหลักสิบล่างแปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งเห็นไหมครับ นำมาประกบกันทั้งหมดนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมายี่สิบห้าชุดล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ล่างตรงนะครับไม่ต้องกลับ ดังนั้น รูดสามตัวล่างนะครับในเมื่อตัวเลขยี่สิบห้าชุดมันยังเยอะอยู่เรานำรูดสามตัวล่างมาตัดเจ็ด แปด เก้ามีเจ็ดเอาไว้ มีแปดเอาไว้มีเก้าเอาไว้มีเจ็ดพัวพันเอาไว้มีแปดเอาไว้มีเก้าเอาไว้เหลือแค่ยี่สิบเอ็ดชุดเท่านั้น ที่ไม่เกี่ยวกับเจ็ด แปด เก้าเราตัดออก นะครับยี่สิบเอ็ดชุดล่างตรงๆเท่านั้น นะครับยี่สิบเอ็ดชุดล่างตรงๆเท่านั้น นะครับแต่ถ้า ในจำนวนยี่สิบห้าชุดนี้ ไม่เอารูดสามตัวล่างตัดนะครับสามารถตัดให้เหลือแค่แปดกับเก้าเท่านั้นเพราะว่ารูดสองตัวบนล่างนะครับงวดนี้คือแปด เก้า เราสามารถนำรูดสองตัวบนล่างแปด เก้ามาตัดออกนะครับ เอาที่มีแปดพัวพันที่มีเก้าพัวพัน แปดพัวพันเก้าพัวพันเอาไว้นะครับมันจะทำให้ตัวเลขแคบลง หรือถ้าใครไม่เอารูดสามตัวล่างก็ไม่เอาตัด แปด เก้าก็ไม่เอาตัดอาจารย์ครับ ผมชอบ ศูนย์ครับ ผมชอบศูนย์ครับก็เอาที่มีศูนย์พัวพันไว้เห็นไหมครับ อาจารย์ครับ ผมชอบเจ็ดครับก็เอาแค่เจ็ดไว้ นะครับใครมีเด่นล่างของตัวเองก็สามารถนำมาตัดได้นะครับยี่สิบห้าชุดนี้ถือว่าแคบแล้วนะครับ ตัดให้เหลือยี่สิบเอ็ดชุดอยากให้แคบลงก็เอาลูดสองตัวบนล่างคือแปด เก้า นะครับในส่วนของสูตรนี้นะครับเป็นสูตรแรกนะครับที่ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของสิบล่างห้าตัวหน่วยล่างห้าตัว นะครับอย่าดูถูกมันนะครับว่าตัวเลขมันเยอะเพราะผมวิเคราะห์เจาะลึกสี่ตัวสามตัวสองตัวมันหลุดบ่อยนะครับมันหลุดบ่อยเปลี่ยนสูตรบ่อยมากนี่เป็นครั้งแรกที่มาวิเคราะห์ในส่วนของห้าตัวก็ฝากไว้พิจารณานะครับยี่สิบห้าชุดมันเยอะนำรูดสามตัวล่างมาตัดเหลือยี่สิบเอ็ดชุดมันยังเยอะอยู่ก็หาเลขมาตัดให้มันแลกแคบลงนะครับแคบลงได้ นะครับมันมีวิธีของมันอยู่นะครับก็ฝากไว้พิจารณาในส่วนของสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆครับงวดนี้จะเอาทั้งหมดหรือจะเอาในส่วนของตัวเลขสีแดงฝากไว้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ เพจ และช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชค นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok นะครับช่อง TikTok แนวทางนักแสวงโชค และช่อง TikTok นักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ